เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องสมพลคิมิโนโตะเอ้ยไม่ใช่สิเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเปลี่ยนเป็นโนเบลนะครับ ก็ ในเล่น อาร์ โอ วี นะครับผม ซึ่งจะจำเสียงอย่างนั้นเพื่ออะไร เออ เพื่ออะไร ก็ อาร์ วี นะ จะลงแรงนะวันนี้นะ ก็ไม่ได้หายไปนาน หายไปนานนะครับ หายไป ห่างหายไปนานนะ เอ่อ ห่างหายไปนานมาก เอ่อมันมันจะทำอะไรเลยวะ ก็จะมาเล่นแรงกันแหละ แสดงรายละเอียดฮีโร่ แสดงฮีโร่ เดี๋ยวค่อยมาหาแล้วกันนะทุกคน งั้นก็ไปกดกันเลย กดแรงเก้าดาวแล้วตอนนี้ เอากดเร็วมากเลย จะให้ทุกคนดูประวัติด้วยหน่อย ก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม กะจะมาเล่นตูเลนนะ ตูเลนป่า ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงพัดลมมันดังไปหน่อย เออ ไม่เปิดไม่ได้ มันร้อนทุกคน ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อากาศมันร้อนเนาะ อืม ปลีจะเล่นตูเลน ปลีขอเล่นตูเลนได้ไหม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
พี่ขอเล่นตูเลนได้ไหม พี่กดเลือกก่อนเลย เดี๋ยวโดนแย่ง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
หมัดหัวฮา เมธคุณค่อยเลือกทีหลังก็แล้วกันนะ อาญาอาญาอะไรเราไม่ทันแล้ว กดตูเลนมาแล้ว ไม่ทันแล
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
้วไม่ทันแล้ว โอ้น้ำมีเนี่ยเมา วัดแซบนี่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 เนี่ยวันละลาบ โอ้ ขึ้นสิบดาวนะครับสิบดาว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาแบบว่าไม่อยาก Free Fire เหรอ ว่า จะถามว่าไม่อยาก Free Fire เหรอครับ อืม ถ้ามีคนถามนะ แต่ก็ไม่น่าจะมีคนถามหรอก ก็ขี้เกียจนะ ขี้เกียจเล่น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ขี้เกียจเล่นมากเลย แต่อัดได้ แต่ว่ามัน งานมันเยอะช่วงเนี้ย อืม ตอนนี้เลิกงานเร็วไงเลยมาอัดให้ทุกคนดูนะครับผม ซึ่งมาเล่นตูเลนกับพี่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออฝั่งเขามีวอลไฮ กับยุยโตโร่และก็แอสทริกแล้วก็ไอ ฝั่งเรามีตูเลนนะครับซาต้านะครับแล้วก็เฮเลนแล้วก็ตรอนแล้วก็โมทอสนะครับ นะครับมาดูกันว่าเออเกมนี้เป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนหัวไหมครับทุกคน
เหลืออีกสิบวินาที
เดี๋ยวโตน เดี๋ยวโดนเซียนเกย์ เดี๋ยวโดนเซียนเกย์ชัวร์เลย ตั้งชื่อคลิปแน่นอนว่าเซียนเกย์ ตั้งชื่อคลิปว่าระวังโดนเซียนเกย์ <laughs> เดี๋ยวโดนเซียนเกย์ เดี๋ยวโดนเซียนเกย์นะระวังนะ ไม่ใช่มดนะครับไม่ได้มดนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิเออต้องมันต้องพูดว่าผมลงมอดนี่หว่าเอออันนี้คือมันเป็น ผมลงมอดนะทุกคนนะอันนี้ผมลงมอดนะครับนะ ก็อย่าแจ้งเจมส์กาลีน่านะครับผมกลัวโดนแบนมากเลยนะครับกลัวมากนะ <coughs> จู่ๆไว้นะทุกคนจู่ๆไว้ว่าผมลงมอดนะทุกคนนะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
เอาละครับจังหวะนี้ก็เปิดเกมมาแล้วครับตูเลนก็วิ่งเข้าป่าก่อนเลยนะครับผม ถ้าเสียงหายหรือว่าเสียงเกมดังไปก็ขออภัยนะครับ
ปราบศัตรูให้สิ้น
วิ่งเข้าป่าก่อนเลยนะครับผมอย่างแรกเลยเราต้องหาสมุนไพรมาโดบก่อนนะครับ ตาเราจะได้ลอยเราจะได้มี กำลังทำงานได้ไม่ใช่ละเนาะ
Heaven and earth, the sun
มันคนละ เรื่อง ละ
and the moon. This is my home.
อ่าเข้าป่าเข้าดงปลงไพรเข้าดงสมุนไพรเยิ้มเชีย เปิดเสียงให้เต็ม
I let my sword do the talking.
ปึ๊บ ตั้งค่านะอยากอยากตั้งค่าเปิดเสียงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอพามก่อนแล้วกัน
Yes.
นี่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  what's up everybody ปนน้ำมนน้ำมอ เอาละครับ
รวมตัว
เห็นผมเล่นกากก็ไม่ต้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องด่าผมนะครับผมกากอยู่แล้วนะครับ
Silence is golden.
อู้เวนจะตายวะเอ้ยเรา
This is it!
เฮ้ยแล้วมันมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยโตโร่เนี่ย เกาะเลือดหลังป้อมนะ thank you หลายๆเด้อ
The stars guide me!
ปิ้ว Everybody for what's up?
Yes.
Everybody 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 อ้อยมันอยู่ล้างอ้อยมันอยู่ล้าง เฮ้ยเฮ้ยตาย เนี่ยเนี่ยโอ้ย เออเออเอออย่างนี้ต้องจริงจังหน่อยแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วเปิดแสงให้เต็มเลย มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แก้มือแก้มือ เมื่อกี้ไม่นับนะครับทุกคนเมื่อกี้ไม่นับเพลินไปเพลินไป เพลินไปไม่ดี เฮ้ยมันมันจะมาเวทเนี่ยเฮ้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 ย หมอทอดหมอทอด อย่าเพิ่งไฟ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ ดักก่อนครับค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆเราชนะได้นะ เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ โมทอสไม่ล่อเลยอ่ะ เฮ้ย skin อะไรของมันวะน่ะ หนีดิครับรออะไรสู้ไม่ได้ก็หนี แต่ข้างล่างเราเอาเว้ย เกมนี้ไม่เบรกละไม่ต้องเบรกละจะได้ไม่ต้องหลังหัก เดี๋ยวผมจะเปิดสกอร์ให้ดูนะทุกคนที่ผมเล่นวันนี้ ตอนเช้านะตอนเช้า เวลาพักจากตอนทำงาน กับเมื่อวานที่เล่น ว่าผมแบกหลังหักขนาดไหน มันก็ไม่หลังหักหรอกแต่มันก็ไม่ไม่ก็ไม่มันก็ไม่ถือว่าแบกหรอก <gasps> แรงชิบหายเลยไปแล้วกลับบ้านแล้วหนีแล้ว ใจเย็นเด้อพลีพลีใจเย็นนะพลีพลีมันมาแล้วพลีพลี ต่อยครับพลีพลี นั่นไงพี่ว่าแล้ว ผมว่าแล้วมันต้องตาย หิวกินข้าวห้าวกินส้นเท้าของคนอื่น Hello what's up everybody บ้ามามา มาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้ว มันจะไปให้ปาดทำไมวะ ไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไร อัปแดงก็ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้เนี่ย ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน ฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคน เดี๋ยวก็เกิดเองฟาร์มไปเรื่อยทุกคน ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเล่น ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง กูคิงเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละอะไรเนี่ย อะไร มาทำไม มาทำไมไอ้บ้านนาแล้วมึงเอาบัฟฟ้ากูไปทำไม โมโหเด้อโมโหแล้วเด้อเดี๋ยวเลยเดี๋ยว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 เจอกันไม่ไหวแล้วทุกคน ขอจริงก่อน โหมดจริงจังเข้าสิงแล้วนะ สาเล่นแบบชิวๆ ชิวๆแบบเล่นแบบเหมือนคนโง่เลยอ่ะเดินอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เองจะเอากับอ้ายใช่ป่ะ อุตส่าห์ไม่ช่วยทีมทำอะไรแล้วนะเนี่ย ได้เลยได้เลยอย่างนี้ได้เลยอย่างนี้มึงได้เลย ได้เลยมึงได้เลยมึงได้เลยมา คือคือคือมันตีกับเพื่อนมันตีกับเพื่อนอยู่ใช่ไหมแล้วแล้วทำไมเมื่อกี้มึงโดนมาตีกูได้ไงวะฮะถามจริงตีกันอยู่ข้างหน้าแล้วพอเห็นเข้าแวนแล้วก็โดนมาอะไรวะนี่ เป็นอะไรเป็นอะไรกับผมไหม เขาเป็นอะไร โดนด่าแล้วไหมเนี่ย เล่นงี้เนี่ย หมายถึงผมมาโดนคนอื่นด่า จะกินตั้งแพงเล่นกากได้ไง เฮ้ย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 ทุกคนทุกคน มาผมจริงจังแล้ว จริงจังกี่รอบแล้วเนี่ย พูดจริงจังกี่รอบแล้ว ป๋าไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวโดนด่าแน่นอน เชื่อผมปะ ต้องมีไงดูดิ แต่ต้องมี เพราะว่าผมก็ไม่ทำอะไรจริงๆนั่นแหละ ไม่ไหวแล้วนะ แล้วป้อมบนอ่ะ อ้าว อ้าว พออัดคลิปปุ๊บ เอาจริงนะทุกคนจะมีพูดว่าแบบพอตอนเล่นปกตินี่คือฝีมือก็แบบอุ้ยไม่โคตรโคตรกึ่งโคตรเก่งอ่ะ พออัดเริ่มอัดคลิปเท่านั้นแหละ อ้าวฝีมือหายไปไหนหมดหืม ฝีมือหายไปไหนหมดพออัดคลิปอ่ะถอยมาก่อน ถอยเฮ้อะนะขอร้องขอแก้ ขอแก้ก่อน เราทำพลาดต้นเกม หมายถึงผมเนี่ยแหละ ไม่พอไม่ช่วยทีมเลยไม่ช่วยแก๊งไม่ช่วยอะไรเลยสักอย่าง รู้ตัวนะครับทุกคนไม่ต้องคอมเมนต์ด่าผมก็ได้ <laughs> กันดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน เอาอีกแล้ว เฮ้ย เบื่อตัวเอง เอาละครับก็
มาตอนไหนวะ มานานแล้ว
แก้มือก่อนแก้มือก่อนนะทุกคนแก้มือก่อน เยี่ยมทุกคน ก็เออจบแค่นี้พอ พอ พอพอแล้วพอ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  เดี๋ยวเนี่ยพอ เดี๋ยวพอ เล่นคนเดียวแล้วโคตรตึงอ่ะทุกคนดูดิ ดู นี่คือตอนไม่อัดคลิปตอนอัดคลิปสภาพสภาพ โอเคก็ ตัดจบ <laughs> ตัดจบบ๊ายบายทุกคน <laughs> โดนเซียนเกย์อะไรโดนเขาเกย์กลับมากกว่าเนี่ย